พระวินัยบัญญัติ โดยพระมหาโพธิวงศาจารย์ ทองดีสุระเตโช ปาจิตตีวรรคที่สองภูตคามวรรคว่าด้วยภูตคาม ปาจิตตีภูตคามวรรคสิกขาบทที่หนึ่ง คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ เป็นปาจิตตีในเพราะพรากภูตคาม เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุพรากของเขียวซึ่งเกิดอยู่กับที่ให้หลุดจากที่ ต้องปาจิตตี อธิบายความโดยย่อ คำว่าภูตคาม ได้แก่พืช5ชนิด คือพืชเกิดจากเหง้า พืชเกิดจากต้น พืชเกิดจากข้อ พืชเกิดจากยอดและพืชเกิดจากเมล็ด คำนี้ตามรูปศัพท์แปลว่าบ้านผี คือที่สถิตของเทวดาประเภทหนึ่ง ที่เรียกว่ารุกขเทวดา แม้ต้นบัญญัติแห่งสิกขาบทนี้ก็เกิดขึ้นจากการที่ภิกษุไปตัดต้นไม้ที่มีรุกขเทวดาสิงอยู่ เทวดาเดือดร้อนแต่ไม่กล้าทำร้ายภิกษุเพราะกลัวบาป จึงไปกราบทูลพระพุทธองค์ พระองค์ทรงประทานสาธุการว่าดีแล้วที่ไม่ฆ่าภิกษุรูปที่ตัดต้นไม้นั้น แล้วทรงบัญญัติสิกขาบทนี้ขึ้น ในที่ทั่วไปแปลภูตคามว่าของเขียวได้แก่ต้นไม้ต้นหญ้าเถาวัลย์เป็นต้น คำว่าพราก หมายถึงการตัดการถอนการทำให้หลุดจากที่ การต้มด้วยตนเองหรือด้วยการใช้ให้ผู้อื่นทำ อันเป็นเหตุให้ภูตคามตายซึ่งชาวบ้านยุคนั้นถือว่าเบียดเบียนอินทรีย์อย่างหนึ่งซึ่งมีชีวะ ท่านกำหนดว่าเมื่อพรากภูตคามคือของเขียว เป็นปาจิตตี ส่วนพืชพันธุ์ที่ถูกพรากจากที่แล้วแต่ยังเป็นได้อีกเรียกว่าพีชคาม เมื่อพรากพีชคามเป็นทุกกฎ เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ภิกษุพรากของเขียวอันมีชีวะ และมิให้ตัดต้นไม้อันเป็นภูตคามเป็นการรักษาต้นไม้เข้าไว้ มิให้ถูกตัดโค่นซึ่งหมายถึงเป็นการรักษาป่าและรักษาสิ่งแวด